นี่ก็ <coughs> เป็นข่าวเศร้านะก็แสดงความเสียใจกับ ศูนย์หน้าตำนานของโลกนะฮะดิเอโกมาราโดน่าผมยังเด็กๆอยู่เลยตอนนั้นนะฮะ ก็ได้ทันดูตอน มาราโดน่าคว้าแชมป์โลกนะฮะ ก็อายุ60ผ่านอะไรมาเยอะนะฮะช่วงรุ่งช่วงร่วง นะฮะ ก็ ครับจบไปอีกหนึ่งตำนานฮะเสียใจด้วยนะฮะสำหรับชาว เนเปิลชาวเมืองเนเปิลนาโปลีนะฮะ หาคนอย่างนี้ กองหน้าเล่นได้บอลได้อย่างนี้คงจะยากนะฮะที่จะมีนักเตะเลี้ยงบอลได้ขนาดนี้นะฮะ ครับไปที่บอลเตะกันเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็จะเป็นคิวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะมีเตะเที่ยงคืน55หลายคู่เลยฮะแล้วก็เตะตี 3นะฮะ เลสเตอร์ของอังกฤษนี้จะมีเลสเตอร์ไปเยือนบราก้าสปอร์ติ้งบราก้านี่เที่ยงคืน55นะครับ แล้วก็จะมี เอซีมิลานไปเยือนลิวนะฮะ อาร์เซนอลไปเยือนโมนะฮะเที่ยงคืน55หมดเลยนะฮะ แล้วก็จะมี ท็อตแนมฮอสเปอร์นะฮะสเปอร์เจอลูโดโกเลตตี 3ฮะ ครับโอ้เตะเยอะมากวันนี้นะฮะก็จะเป็นแมตช์ที่4ฮะของ ยูฟ่าแชมป์ไม่ใช่ยูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่มนะฮะ ไปที่ฟุตบอลน่าสนใจดีกว่าวันนี้ส่องกล้องไปเลยนะฮะ ตี 3ครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของเยอรมันเจอฮาโปเอลเบียเชวานะฮะ คู่นี้เนี่ย เจอกันมาแล้วนะฮะ นัดแรกที่บ้านของฮาโปเอลเบียเชวา ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกไปถล่ม 4-2 นะฮะ วันนี้ก็ได้ถึงคราวมาเล่นในบ้านด้วยนะฮะ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตอนนี้ก็อยู่อันดับ 3 ของตารางบุนเดสลีกานะฮะเป็นรองจากแค่ไบเยิร์นมิวนิกกับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ เลเวอร์คูเซ่นอยู่อันดับ 3 อันดับ 4 ก็จะเป็นอาร์เบไลซิกนะฮะส่วนฮาโปเอลเบียเชวาฤดูกาลนี้ไม่ดีซะเลยนะฮะ ตอนนี้อยู่อันดับ 11 ของตารางเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ชนะใครมา 5 นัดแล้วนะฮะขณะที่เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย พลาดท่าไปแพ้สลาเวียปราก 1-0 แล้วนอกนั้นก็ชนะมา 4 นัดรวดเลยนะฮะ ชนะมา 4 นัดรวดเลยฮะ ก็ตอนนี้กำลังฟอร์ม ร้อนแรงมากนะฮะ แต่วันนี้จริงๆเลเวอร์คูเซ่นก็จะขาดหลายคนนะฮะก็จะมีทั้งโคโรนาติดโควิดนะฮะก็เจ็บหลายคนนะฮะ เอ็ดมอนด์ แทปโซบ้านะฮะนี่ติดโคโรนาไวรัสเปาลินโยเจ็บเข่านะฮะ ในขณะที่ได้กองหน้ากลับมาก็คือแพทริกชีกนะฮะ กลับมายืนค้ำกองหน้า บอลมันค่อนข้างจะห่างชั้นมากพอสมควรนะเพราะว่า ระหว่างฮาเบอร์เบเชวากับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยมันค่อนข้างจะห่างชั้นกันมากนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ต่อให้ หมุนสลับนักเตะบ้างก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะ คู่นี้ออกราคามา ต่อ2ลูกครึ่งฮะเลเวอร์คูเซ่นต่อ2ลูกครึ่ง ต้องต่อแล้วครับวันนี้ห่างชั้นกันมากอย่างนี้ คงได้ยิงกัน ระเบิดเถิดเทิงนะฮะ <laughs> ครับผมวันนี้ ไป เลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านครับผม เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ